สวัสดีครับ ครูเบิร์ต สิทธิชัย เพชรพฤกษา รายวิชาดนตรีหนึ่งสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หน่วยที่สี่ ทฤษฎีดนตรีสากล ทฤษฎีดนตรีสากล Part หนึ่ง
บรรทัดห้าเส้น สำหรับความหมายของบรรทัดห้าเส้นคือ เส้นตรงที่ขีดขนานกันตามยาวห้าเส้น ระยะห่างของแต่ละเส้นจะเท่ากัน ใช้สำหรับบันทึกโน้ตสากล เพื่อแสดงระดับสูงต่ำของเสียง และสัญลักษณ์ต่างๆทางดนตรีสากล นี่คือตัวอย่างของบรรทัดห้าเส้น โดยเราจะนับเส้นที่หนึ่ง จากด้านล่างสุด ขึ้นไปหาด้านบน เมื่อเส้นทั้งห้าเส้นขนานกันก็จะเกิดช่องว่างสี่ช่อง เราจะนับช่องที่หนึ่งอยู่ด้านล่างเช่นกัน ตัวโน้ต ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนระดับเสียง และความยาวของเสียง ส่วนประกอบสำคัญของตัวโน้ตได้แก่ ส่วนหัวตัวโน้ตและส่วนหางตัวโน้ต ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะโน้ตต่างๆ ตารางแสดงชื่อและลักษณะของตัวโน้ต ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวเขบ็ตสองชั้น แผนภูมิเปรียบเทียบค่าตัวโน้ต ตัวกลมหนึ่งตัว มีค่าเท่ากับตัวขาวสองตัว ตัวขาวหนึ่งตัว มีค่าเท่ากับตัวดำสองตัว เพราะฉะนั้นตัวกลมหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับตัวดำสี่ตัว ตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับ เขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัว เพราะฉะนั้นตัวขาวหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นสี่ตัว และตัวกลมหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นแปดตัว เขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตสองชั้น สองตัว เพราะฉะนั้นตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตสองชั้น สี่ตัว และ ตัวขาวหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตสองชั้นแปดตัว ตัวกลมหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเขบ็ตสองชั้น สิบหกตัว เส้นน้อย เส้นน้อยคือเส้นขนาดสั้นที่มีไว้สำหรับบันทึกตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงกว่าหรือต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น ระยะห่างของเส้นน้อยจะมีขนาดเดียวกับบรรทัดห้าเส้น เมื่อนักเรียนจะบันทึกตัวโน้ตที่อยู่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าบรรทัดห้าเส้นนั้น เราต้องใช้เส้นน้อยกำกับเพื่อให้ตัวโน้ตนั้นยึดเกาะไว้ และเพื่อทราบถึงตำแหน่งของตัวโน้ตตัวนั้น ดังเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ กุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลัก ถือว่าเป็นเครื่องหมายทางดนตรีที่สำคัญ เพื่อใช้ในการกำหนดหรือบ่งชี้ว่าตัวโน้ตแต่ละตัวมีชื่อเรียกว่าอย่างไร ลักษณะของกุญแจประจำหลักแต่ละแบบมีดังนี้ กุญแจประจำหลักที่สำคัญ กุญแจซอล นี่คือลักษณะของกุญแจซอล กุญแจฟา นี่คือลักษณะของกุญแจฟา การเรียกชื่อตัวโน้ต การเรียกชื่อตัวโน้ตแบ่งออกเป็นสองระบบคือ ระบบโซฟา และระบบตัวอักษร ระบบโซฟาจะประกอบด้วย โด เร มี ฟา ซอล ลา และที ส่วนระบบตัวอักษรจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษแทนระดับเสียงดังกล่าว คือ โด ใช้ตัว ซี เร ใช้ตัว ดี มี ใช้ตัว อี ฟา ใช้ตัว เอฟ ซอล ใช้ตัว จี ลา ใช้ตัว เอ และ ที ใช้ตัว บี